ครับผมกับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเมื่อนี้ทางฟาร์มเฮามีงัวผู้น้อยนะครับแล้วก็งัวแม่ลูกนะครับทั้งลูกผู้ลูกเมียมาเปิดแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังกันนะครับเมื่อนี้มักร้อยไหนสนใจร้อยไหนเบิ่งรายละเอียดดีๆนะครับผมราคางัวบ่ได้แพงหลายนะครับเมื่อนี้มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงราคาถูกๆครับอ่าเดี๋ยวเริ่มต้นกันจากชุดผู้น้อยก่อนนะครับชุดผู้น้อย อ่านี่ชุดสามตัวน้อยนี่นะครับ อ่าตัวแรกครับนี่ลูกผสมรามันครับส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบครับงัวหกเดือน อ่าหกบ่เกินเจ็ดเดือนนะครับผมเนี่ย หนาๆโครงสร้างดีคือเก่าครับโครงสร้างดีคือเก่าเบิ้งครับผม หน้าตารอเหลานะครับผมตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวที่สองครับเป็นชาโลเล่ครับผมนี่รอๆครับเบิ้ง เนื้อหนังดีครับผมเนื้อหนังดีอายุสี่หกเจ็ดเดือนด้วยกันครับส่วนสูงอยู่ร้อยสิบแปดถึงร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผมหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับอ่าสายชาโลเล่นะครับ ต่อไปครับไง ตัวนี้สิอายุแล้วแล้วเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับผม เนี่ยครับเป็นลูกสมรามันครับผมหนาโค้งสางไงครับเบิ้งครับ กระดูกกระเดี่ยวไงครับผมหน้าตาล้อเหลา ย่นดีครับผมเนี่ยเบิ้งครับ เนี่ยส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบห้านะครับสูงกว่าโม เอาไปพัฒนาเป็นพอพันธุ์หรือเอาไปเลี้ยงไปคุ้นได้เบิดครับผมเบิ้งพุ่นน่ะ ดากเพิ่นนะครับ ติดห่มจักหน่อย เอ๊ะเดี๋ยว อ่านี่ครับผม เบิ้งครับอ่าใส่แดดแล้ว ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับแต่นะครับขันท่านไหนยกสามตัวนี่ครับผม นี่ ยกสามตัวนี้นะครับ จากราคาเต็มสามหมื่นแปดพันห้าร้อยผมเอาน้ำแค่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับผม ผมลดให้ห้าพันเลยนะครับกรณียกเบิดเท่านั้นนะครับผมยกเบิดเท่านั้น นี่ ไผหาได้ถือก็นี่ผ่านก่อนนะครับเฮาเนื้อหนังดีทุกโตนะครับผมนี่ว่าเป็นเอาไปเลี้ยงไปขุนครับว่าผูน้อยนะครับผมสามโตสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับเก็บเงินหนาคอกันเทียเดียวนะครับผม อ่านี่ครับเดี๋ยวงวรอๆเลย ชุดจบชุดน้อยไปนะครับต่อไปที่เป็นแม่ลูกนะครับผมเริ่มต้นด้วยแม่ลูกเมียงวลูกแรกครับผมนี่แดงๆครับทั้งแม่ทั้งลูกแม่แดงโบดอย่างดีครับ ลูกสาวเป็นไทยเชอเล่นะครับผมนี่ อายุแล้วสี่ห้าเดือนนะครับประมาณห้าเดือนไม่เกินนี่ครับส่วนสูงแม่อายุร้อยสามสิบนะครับผม นี่ครับเบิ้ง งามๆครับ ครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับผม งัวไทยเฮาไทยกลางเฮานะครับผมแม่เครื่องดำนะครับติดโบส อ่า โคมนี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผมแม่ลูกเมียด้วยครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ ต่อไปเป็นแม่ลูกเมียกันครับว่าลูกแรกว่าเกินลูกสองครับเป็นไทยชาโลเล่นะครับผมทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ลูกสาว ลูกสาวสิประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับผม นี่ตัวแม่เพิ่นครับสดๆครับเนื้อหนังดีครับผม ส่วนสูงแม่อายุร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับนี่ลูกสาวครับผมผมเนี่ยไปในค่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทแม่ลูกเมียครับหรือท่านใดอยากยกชุดนี้ครับผมเนี่ย นี่มีติดเชื้อเล่เบิดนะครับผมได้เนื้อหนังดีแท้ครับงวดสี่โตครับ เอาไปในค่าสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับพร้อมส่งฟรีให้ครับผมชุดแม่ลูกเมียเป็นตัวเมียทั้งเบิดนะครับผมแม่ลูกเนี่ย สองโคมนะครับรวมสี่โต สองหมื่นเก้าพันบาทครับ ชุดสุดท้ายครับผมใส่ไงเฮ้าครับเป็นแม่ลูกผู้ ว่าลูกสองลูกสามประมาณนี้ครับนี่ลูกไส้ครับเดือนกว่าครับผม สีเม็ดสีดีครับนี่ติดขี่ซื้อนะครับผมเนี่ย เม็ดสีดีก็แม่นะครับบอกเลยแม่นี่ลูกตัวนี้นะครับเป็นลูกผูนะครับ ส่วนสูงแม่อายุร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบครับผมนี่ เป็นงัวไทยกลางค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับค่อนข้างใหญ่เลย เบิ่งครับ โคมนี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ หรือนะครับท่านใดอยากยกชุดแม่ลูกครับผม งัวหกตัวนะครับตัวแม่หาตัวผู้หนึ่งครับผม เอาไปในค่าแค่สี่หมื่นสี่พันบาทนะครับ บ่ถือหอดโคมละสิบหานะครับผมบอกเลยนี่ สี่หมื่นสี่พันบาทเท่านั้นครับงัวหกตัวนะครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกเก็บเงินกันหนาคอกนะครับผมไก่ไก่ยังไงเฮาก็ส่งให้ได้เบิดนะครับมาตะคุย มาตะโทรมาจะคุยมาเจรจากันนะครับผม บ่ยากจักเม็ดครับผม อ่ามาชุดใดสนใจชุดใดนะครับผมเปิดราคาให้ทั้งยกทั้งแยกนะครับผมมักน้ำกันโทรมาศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับงวดทุกตัวประกันตำนี้ให้ครับขาถกขาถอนกระดูกสวงสุดด่วนครับผมเข้าประกันตำนี้ให้นะครับอ่าเอาไปบ่ต้องกังวลนะครับผมมีปัญหาเข้าเคลมให้ครับประกันคือประกันครับบ่ได้ประกันตะปากนะครับผม นี่ครับมักแบบใดสนใจแบบใดเบื้องละเอียดดีๆครับให้มักน้ำกันผู้ซื้อ ผู้สีเลี้ยงนะครับให้มักน้ำกันครับผม มีทั้งผู้น้อยทั้งแม่ลูกให้เลือกนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้ได้เพียงเท่านี้ครับมาคมใดสนใจคมใดโทรมาศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมกับสวัสดีครับ